ขายดีตัวใดได้ขายก่อนแล้วแม่ให้ฉันเฮ็ดเด้อ
สบายดีสบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสวัสดีกันยามแลง พี เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ที่หนองคายเด้อเนาะมาฮอดหนองคายแล้วออกจากลาวมาแม่นตอน สิบเอ็ดโมงมาฮอดพี่มาฮอดที่พักแม่นตอนเที่ยงนี่ล่ะเนาะทุกคน
ก็บ่สบายคือกัน
หลังจากที่เราพากันเก็บข้าวเก็บของอิหยังเรียบร้อยแล้วก็มาบ้านพี่เอเนาะมาทำกระทงขายทำกระทงขายเนาะ พี เอฟ ซี ปีนี้ลาบูบู ลาบูบูกำลังมาแรงก็เลยเฮ็ดกระทงลาบูบูขายเนาะ แล้วก็
สงสัยจะเอาผิดด้านได้นี่เนาะอันนี้ต้องเอาลงรูปมัน
หมูเด้ง แล้วก็หมูเด้ง พี เอฟ ซี คืออยู่บ่อยนะหมูเด้งนี่นะเนาะ
เดี๋ยวอันนี้เอาหมูเด้ง
หมูเด้งที่ไม่เด้ง
ตาสีนะมันเป็นสีมันน่ะนะ
เนี่ยเด้งกระเด้งไป
เด้งกระเด้ง
มันบ่มีสีมันเด้
ขายอันละห้าสิบบาทเด้อ พี เอฟ ซี เด้อเนาะ อันนี้เป็นอัน
แต่เอ๊ะ
ห้อยถากห้อยถากมากมันมากตัวนั้นน่ะ
ขนมป่าเนาะขายอันละห้าสิบบาท ปีนี้
ตื่นแล้วเหรอ
อันเอสใบตองก็มีเด้อ
ตื่นแล้วเหรอ
พี เอฟ ซี เด้อ ใบตองก็มี
ปีนี้อันเลื่อนขั้นมาเฮ็ดอันหมูเด้งกับอันลาบูบู
อืม มือลอยกระทงแม่นคืนวันที่สิบห้าเนาะ
เลื่อนสเต็ป
พี เอฟ ซี แต่ว่าวันที่สิบสี่เมื่อคืนนี้คืนที่ผ่านมานี่กะเพิ่นก็ลอยแล้วเนาะ เพราะว่าขี่รถกายมาเมื่อกี้นี่ก็เห็นเพิ่นก็เห็นกระทงเต็มแล้วเนาะอืม
อืม
เฮาเฮาอ่าเอิ้นแก๊ปจากที่พักมาเฮือนพี่แอนี่แม่นร้อยยี่สิบหกบาทเนาะ พี เอฟ ซี
ถูกไหม
ร้อยยี่สิบหกบาท
โอ้ มันก็ถือแค่
ถือใช่ปะ
ถูกกว่าสามร้อยสามร้อยสองร้อย
สามร้อยสองร้อยสามร้อยเลิกเขาฝาด
อ๋อ
แม่นแก๊ปถือก่อน
แม่นแม่นแก๊ปถึกกว่า
คือเอาโลดเขาเขาเขาบอกเปรียบให้
ทุกคนละตัดเมื่อกี้นี่ลองเฮ็ดไปแล้วเนาะตัวนี้นะเบิ่งไหม ก็เป็นอันนี้ว่ะนิ่มเอ็ดว่ะ
พี่เปอร์ของคนสวย
สิเด้อ ป้าตัดภาพ อันนี้นะสิได้ลอยเองเนี่ยนะทุกคนคันสิขายกับอีต้นผู้ซื้อ
เอา ใส่สองรอบใส่อีกรอบนึงเออ
เออยังบ่แล้วเด้แต่ว่ามันบ่งามเนาะอัน
แตะบ่ต้องแตะหลายน้ำนะ
เดี๋ยวมายาพาไปซื้อของเขาอัน
แม่นว่ะ อืม
มาลงมาหันหน้ามา
แล้วก็บีบบ้องอันนี้มันลง
หันหน้ามาเร็ว
สิเด้อลองเอ็ดเบิ่งดู
นี่อันเวลาเอาใส่วัดรอบที่สองหั้นนะ
อืม
ชื่ออ่ะว้าว
บีอันบีบแถวอันจะ <laughs> ว่าจะโซซะหน่อยบีบบังแจมนี่วันวันนี้ลง
อืม
นี่
อยู่อยู่ลาวก็เห็นเอ็ดขายอยู่เนาะ
เออแต่
แต่ว่าบ่
แต่สลายหันเขาจะใบตอง
ยังบ่มีเนาะลาบูบูเนาะ
ยัง มันเฮ็ดยาก
ครั้งแรกนี่นี่นะเห็นเอ็ดลาบูบูกับหมูเด้งเนี่ย พีเอฟซี
แต่ก็นำเทรนเกิน
หมูเด้งเอ้า ปีนี้สิลอยหมูเด้งมาลด
มันก็
นี่หมูเด้งเด้หมูเด้งกระทงกับหมูเด้งนอนอยู่เทิง
เออ
<laughs> หมูเด้งเฮาก็มีเด้อหมูเด้งเฮานะ
หมูเด้งลอยหมูเด้ง
จริงจริงจริง
นี่ สลับสีก็จึงสวย
อืม มาเด้อ พี เอฟ ซี เฮ็ดกระทงนำกันเด้อ หลังจากที่เฮ็ดแล้วตอนนี้บ่ายสามเนาะส่วนสิได้ไปขายก็ประมาณห้าโมงพุ่นแหละเนาะพี่แอ
สามโมงแล้ววันนี้
ห้าโมงแลงเฮาสิลงไปขายกันเนาะ พี เอฟ ซี เนาะมาเบิ่งกันว่ากระทงลาบูบูกับหมูเด้งเฮานี่อันใดสิออกดีกว่ากันเนาะ
ออมซื่อๆ
นี่เมื่อกี้นี่ก็เอ็ดแล้ว
<laughs> ตัดโกนี่เขาจะตัดได้ตัดตีนแล้วนะ
เอ็ดมาเป็นแล้วจึงจะทีมไว้นี้แล้วมาเอ็ดตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอออันนี้ก็มาเฮ็ดอัน
แต่ตัดภาพมา
เป็นเฮ็ดเจ้ายิ่งบ่นี่นะ มึงลองมันก็ได้เฮ็ดเจ้ายิ่ง
จะนี่
Here we go here we go นี่นี่ก็เฮ็ดเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็ได้นี่เด้
เออลองแล้วไหม
สิได้ขายอยู่บ่ล่ะ
อันนี้ขนาดต้องได้จุ่มน้ำหน่อยนึงเลย พี เอฟซี
โซเปลี่ยนปากคาให้
จุ่มน้ำหน่อยนึงแล้วก็มาติดใส่เนาะ
ได้ใส่เทียนบ่ตัวนี้กะ
ใส่
อืม
ที่เป็นเทียนตัด
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งตึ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 ง
จริงจริงบ้านตัวแล้วจ้า
เพิ่งเอามาเอามาเลิศเอามาเบิ่งเลย นี่ทุกคนหมูเด้งมาอีกตัวแล้วเนาะ ถ้าบ่บอกนี่สิฮู้บ่ว่ามันหมูเด้ง
หมู
ปิดไฟปิด
หมูป่า
หมูป่า อ้าวหมูเด้งค่ะเด้อมาซื้อซอยเด้อ พี เอฟ ซี นี่
ปีกายนี่ก็เฮากันได้มาแต่ว่าปีกายนี่เฮามาอัน มาไว้มาน่าจะเป็น คันเทียบใส่ก็น่าจะมาเมื่อวานนี้
อืม
มาเมื่อวานนี้เพราะว่าเฮาทันได้ไปถ่ายอัน เพิ่นนั่นตำมะฮุ่งเด้
บ่แม่นปีกานี่เพิ่นต่ำมือนี้วะ
บ่
มื้อนี้ประกวดกระทง
เอ้าก็
อันมือปีกายนี่คนละมือ
กับนางนพมาศ
คนละมือนะ
เออ
ตำหุ่งคือเก่า แต่เป็นขึ้น
เพราะว่า เฮามาหั้นเฮามาก่อนเด้
อืม
เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้
เอ็ดอะไรนั่น
ทำสไลเดอร์
ให้ก่อนนะ
เอา เอาเอาตัวเมื่อกี้มาดัดแปลงใหม่ดิ
จินตนาการ ไม่มีที่สิ้นสุด
เอ้า เอาเบิ่งบัดแล้วมันสิเป็นอะเด้อ
จาก ถึงจะออกมาเป็นตัวเลยว่าชีดอกไม้
อันนี้ตัวที่เพิ่นเฮ็ด ไว้แล้วเนาะ พี เอฟ ซี เนาะจะมีลาบูบูมีหมูอันนี้หมูเด้ง ลาบูบูเนาะ นี่ แล้วก็มีหอย พี เอฟ ซี นี่อันนี้ตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดเฮ็ดแล้วไว้ละ
เลย เลยจากไฟห้องพันมาดีก็ซื้อ
แล้วก็หอยหอม หอยหอมวะนี่
หอยยังจะ
หอยหอม หอยหอมว่าซั่นหอยทากเด้อเนาะอันละห้าสิบบาทเอง พี เอฟ ซี เป็นไง ก้นก้นสิได้ซำนี้ก็บ่ธรรมดาน่ะต้องใช้เวลาขนาดเลยเนาะ อันนี้คือเฮาที่เอาไปวางขายมื้อแลงนี้เด้อ พี เอฟ ซี เด้ออยู่ที่หนองคายเนาะอยู่บึงหนองคายเด้อ พี เอฟ ซี เด้อ นี่หมูเด้ง ลาบูบูถุงตัวนี้เป็นเต่าทุกคน เต่าถัดดอกไม้คุณเด้ว่าธรรมดาเด้นี่ก็ได้ นี่ ไป พี เอฟ ซี ตอนนี้กำลังสิย่างไปขายกระทงเด้อ พี เอฟ ซี เด้อเฮาเฮ็ดกระทงได้แล้วเนาะความจริงอ่าครอบครัวพี่เอเพิ่นเฮ็ดไว้หลายแล้วเนาะเพิ่นขายมาตั้งแต่มื้อวานนี้น้องลี่มาหันได้ช่วยเพิ่นน้อยเดียว พี เอฟ ซี แล้วตอนนี้ห้าโมงแลงแล้วก็ฮอดเวลาเตรียมไปขายแล้วเนาะบรรยากาศการเริ่มมืดๆแล้วเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวละ ห้าโมงนี่เริ่มสิค่ำแล้วเด้ทุกคนมึงเนี่ย อ่าจากเหือนพี่แอมานี่ประมาณจากเม็ดรถ บ่ไก่เนาะบ่ฮอดโล ประมาณแปดร้อยเมตรว่าซั่นเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเฮาก็เลยย่างมาเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศการลอยกระทงอยู่ทางฝั่งไทยกันเนาะกระทงที่เฮาเฮ็ดขายสิได้ขายเบิดบ่เนาะอันนี้น้องลี่เองบ่ได้มาขายเอาเงินเด้อทุกคนเด้อ เฮามาช่วยเพิ่นเฮ็ดเนาะเพราะว่าปีกายน้องลี่ลงคลิปไปหลายๆคนคิดว่าน้องลี่มาขายเองมาขายเอาเงินเองบ่แม่นเด้อเฮามาช่วยเพิ่นเฮ็ดเนาะ ครอบครัวพี่เอเพิ่นเป็นคนไทย <laughs> ตอนนี้พากันย่างไปไกลๆสิฮอดบุญละน้อย พี เอฟ ซี เนาะมาเบิ่งกัน
ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิคือคืนคือปีกาย
แม่นอันที่เฮาเฮ็ดเป็นแนวใดเนาะ แล้วเพิ่นกะผู้ผู้เฮ็ดอยู่เฮือนก็มีก็เฮ็ดอยู่เฮือนผู้ขายก็ขายไปสิเนาะทุกคน
อันนี้เป็นห้านกระทงของพี่แอนเองโอ้มีนี่อีก มีแบบดอกไม้อีก
มีหลายแบบเด้อนี่
อันนี้ลาบูบู
เต่า อันนี้คือกระทงเต่าลาบูบู
เต่า นี่มาเบิ่งโตที่น้องรถเฮ็ด น่าจะเป็นกระบองเพชร อันนี้เหือนน้อยคอยฮัก
มีทั้งเงินน้อยคอยฮักกระบองเพชร
อันนี้เห็ดเห็ดกินอะไรนะ
กินคน
แล้วก็มีลาบูบูมีหลายแบบเลย สำหรับตัวนี้มันเป็นอันใบตองตัวนี้นะ กระทงเด้อกระทงเด้อ
ก็ดูได้ค่ะ
เนาะ มีหลายแบบหลายสไตล์เลยก็ยังมีหอยทากหอยหอยอะไรนี่หอยหอม ขายดีป่ะแม่
ค่ะพอได้ขายค่ะ
นั่นบ่ อันนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้
อันนี้สี่สิบค่ะ
โอ้บ่ได้ติดราคาใช่บ่
บริติด อืม มัน
ตัวนี้เด้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้ห้าสิบค่ะ
เอ่ออันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบห้าสิบราคาเดียวกันเลย
ก็แล้วก็แล้วแต่
อืมแล้วแต่อันเนาะบ่คือกัน
แล้วแต่เลือกลายเลือกสีได้ค่ะ
อืม มีหลายสไตล์เด้ทุกคนรู้สึกว่าปีนี้อันสไตล์แบบนี้มีหลายแฮงเนาะ
มาทุกคนอันนี้คือภาพบรรยากาศร้านขายกระทงอยู่ที่หนองคายปีนี้เด้อ พี เอฟ ซี เด้อ ปีนี้รู้สึกว่าร้านขายกระทงนี่บ่ค่อยหลายปานใดบ่ค่อยหลายเท่าปีกายนี้เนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งปีนี้คนจะมาซื้อหลายบ่เนาะร้านที่เฮาอยู่คนจะมาซื้อแล้วก็ มันสิหมดบ่ปีกายนี้หมดบ่
เมิด
หมดเนาะปีกายเดี๋ยวปีนี้มาเบิ่งว่าสิหมดบ่เนาะ โอเคเดี๋ยวถ้าติดตามบรรยากาศอีกเทื่อนึงตอนนี้คนยังมาบ่หลายเทื่อเพราะว่า ยังบ่ฮอดอันเจ็ดโมงซ้ำทุกคนเพราะยามนี้มันค่ำไวเนาะทุกคนเนาะ
ตายไอ้ตาอ้วนเห่าคือสิมาสู้ชีวิตคักแท้ติจุ้ยติจุ้ยเอ้ย
อยากนอนละ
รถเอิ้นนั่นนะทีดู
ไปไหม
ตุ้ย
ไป
ตุ้ยตุ้ย คุณเนี่ย คุณยายวีให้ คุณยายวีให้แล้วนอนเสยอยู่วะ เอาอาชีพเฮียนอาชีพให้ตุ้ยตุ้ยตั้งแต่น้อยเด้ออาชีพค้าขายเด้อตุ้ยเอิ้นลูกแล้ว มาขายกระทงช่วยคุณยายวะ ฮะ คุณแม่เป็น คนทำกระทง คุณลูกเป็นคนนอน
อยู่บ้านมีหลายอยู่เดี๋ยวลงมาใหม่ก็ได้คันบ่พอเสียบเลย
กระทง มา พี เอฟ ซี นั่งขายกระทงนำกันเด้อเนาะน้องลี่เองที่เป็นคนนั่งขายสำหรับเอื้อยกับเต้าอ้วนเมนสิพากันนั่งเฮ็ดกระทงเด้อ พี เอฟ ซี ณตอนนี้ยังไม่ได้ขายจักอันเลยจ้า ยังไม่ได้ขายจักอันเลย พี เอฟ ซี มาเบิ้งเฮาซิหมานอยู่บ่เนาะ อ่ะสิได้ขายจากอัน
สวยเลยค่ะแม่
หากินง่ายไปไหมคะ
เออเอาอย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละ
อันนี้สามสิบบาทแม่
พูดถึงกิจกรรมของ
สามสิบบาทจ้า
จ้าดาวเรือง
วันนี้กันก่อนนะคะ นอกจากที่เราจะมีการชมดนตรีศิลปวัฒนธรรมบนเวทีแห่งนี้แล้ว
สวยๆยี่สิบ
ครับ
นะคะ เรายังมีการประกวดนางนพมาศซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ประจำปีของ
ยี่สิบบาท ยี่สิบเอากี่อันคะแม่
แน่นอนฮะ
ที่บึงหนองคาย
ครับ
เวทีแห่งนี้
สองอัน
เอาสองอันได้ขายแล้วทุกคนได้ขายแล้ว
เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายค่ะ
แน่นอนครับยิ่งใหญ่ทั้งการจัดงานยิ่งใหญ่ทั้งแสงสีเสียงกระจายตาและก็เวทีนพมาศรางวัลก็สูงด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่มีธูปเดี๋ยวหนูเอาธูปให้
เยอะมากๆเลยนะคะ
พี่แดง ฮะ
เดี๋ยวเราไปบอก
เอาเหมือนคุณแม่นะคะ
ในรอบต่อไป
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากการประกวดนางนพมาศแล้วยังมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมคะคราว
สามสิบได้ไหมคะ
เยอะแยะมากมายครับมีการประกวดกระทงเห็นเห็นกระทงไหมฮะตรงนู้น
เป็นห้าสิบสองอันห้าสิบ
ใช
ไปช่มไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปอย่าลืมว่าเราเข้ามาในบริเวณงานเราจะเห็นไฟเป็นทางยาวครับเป็นอุโมงค์ไฟสวยงาม
อันอันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบ สามอัน
ค่ะ
ไปเก็บภาพบรรยากาศไปเช็คอินให้กับทางเทศบาลตำบลวัดธาตุของเราด้วยนะฮะต้อนรับทั้งสี่ตำบลสี่หมู่บ้านและนักท่อง
อันนี้สองอันก็ห้าสิบแล้วค่ะ ห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เที่ยว ที่ไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลของเราก็มากันทุกทุกปี
ใช่ค่ะ
ใช
และยิ่งให่ญ่ทุกปีด้านซ้ายของผมนะครับเป็นอีกหนึ่งเวทีใหญ่ของเรา
เราต้องรีบนะคะ
ได้ขายแล้วสองอัน
ฮะ
เดี๋ยว
ห้าสิบบาทค่ะ
ต้องต้องรีบนะ
เมื่อวานนี้แบบว่า หนักพอ
เลือกดูได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้
อันนี้เท่าไหร่คะพี่ทอสพี่ทอส
ว่าน่าจะไม่ แล้วก็เอามาคืนนะคะแม่
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันไหนคะ สามสิบจ้า
สามสิบจ้ะ
เลือกเลยสามสิบทุกอย่างเลย
เอาอันนี้นะคะ
เลือกเลยค่ะสามสิบบาท สวยๆเลย
<laughs>
หกสิบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลาบูบูได้ไปแล้ว ลาบูบูขายแล้วค่ะทุกคน ลาบูบูที่ตั้งใจทำได้ขายแล้วน้องเอาไปแล้ว เอ๊ห้าสิบบาทไปแล้วค่ะลาบูบู ลาบูบูได้ขายแล้วทุกคน
ขอเสียงปรบมือ
คนทำดูสู้ชีวิตขนาด
จบแล้วใช่ไหม
คนทำดูสู้ชีวิตขนาดเนาะทางด้านหลังพุ่นเพิ่นลอยกระทงเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้อ
ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะต่อเนื่องกิจกรรมนะคะอีกหนึ่งชุดค่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะจากโรงเรียนบ้านวังยางค่ะในชุด ขอบคุณนะคะโฮมเพรสค้าวัสดุหชกทรัพย์ทวีกมหกค่ะอุชยชัยโรงแรมบุษยรินทร์หนองคายค่ะ
การค้าวัสดุจำกัดสองพิทยาก่อสร้างครับ
กราฟิกเฮาส์ค่ะ
โรงน้ำแข็งเวียงบางครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนางจอ
เรียกได้เลยเด้อ
หนองคายค่ะขอบคุณหมู่บ้านปัญญาหนองคายค่ะ
กระทงนะจ้า กระทงนะจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋ ท่าหนองคายครับ
กระทงเด้อ
บ้านนาคลองค่ะ
ขอบคุณเมที่คันทรีชุดแต่งงานครับ
แอร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ร้านกีฬาคาเฟ่
หนองคายไม้แบบ บาย เอ็ม ที ซี ค่ะ
หอแอนทูรีสอร์ทครับ ท่านผู้กำกับกำลังหนองคายของเรานะครับท่านพนักงานครับโอ้โห
ไกลๆหมดแล้วทุกคนใกล้หมดแล้วเนาะกระทงเฮา
ใครฮะ
ตัวที่น้องลี่เฮ็ดก็ได้ขายเบิดแล้วเด้อทุกคนได้ขายเบิดแล้ว
ชายหล่อที่พนักงานครับพร้อมกับทุกคนเลยนะ อ๋อเป็นกำลังใจให้กับสาวงามยี่สิบเอ็ดสาวงามปรบมือให้กับท่านผู้กำกับด้วยนะครับ
กองหญิง
ท่านท่านนายกทำเป็นตัวอย่างท่านผู้กำกับก็ทำเป็นตัวอย่างนะ
นะฮะขนาด
หัวหน้าส่วนหลายๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
ไปแล้วหอย
สามารถทำเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ
หอยทากไปแล้วค่ะ
นะคะถือว่าเป็น
ป้าสิเบิดละเมื่อกี้ยังบ่ได้หลายสิเบิดละเด้อยังสองสี่หกแปด
ยังอยู่ในช่วง
ยังแปด
มอบ
ยังแปดอัน
ดอกไม้ในช่วงรอบแรกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจปีใหม่ไทยของเรานะครับ
ผู้เหตุกาสู้ๆเด้อรถ สู้ๆเด้อ
อ่าต้องรีบหน่อยนะต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ทันนะครับไม่ทันเพราะว่า
ยังเหลืออีกแปดอันบ่ทันแล้ว เหลืออีกแปดอันเด้อทุกคน
รอบสุดท้ายแล้วเสียไปนิดเดียวต้องรีบใครที่อยากจะมานั่งชิลๆได้ข่าวว่าจะมีแพด้วย
พีเอฟซีตอนนี้เฮากะ อ่านั่งเฮ็ดกระทง
ใช่ในอนาคต
ครับ
และก็ขายกระทง
นะคะเป็นนโยบายของท่าน
ครับ
ไปนำน้อยพี
นายกปราโม
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ทนะคะ
แล้วตัดภาพมาที่เต้าอ้วนเฮานอนแล้วทุกคน
ท่านดำริไว้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ปีหน้าแน่นอนนะคะ
นอน
เราจะมีการจัด
นอนแล้วเนาะ
ในส่วนของแพ
โอเคเดี๋ยว
ที่จะเป็นการ
นี่เฮาขายอยู่นี่เด้อพีเอฟซี
ให้ความบริการ
สาธิต
เด้อเฮาขายอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเปิด
อ่า
มากันเป็นครอบครัว
โอกาส
ใกล้ๆกับทางสิ
ได้เลย
ใช่ให้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลวัดธาตุได้มีโอกาสนะคะมาค้าขายแล้วก็เป็นการสร้างรายได้
ลงนี่เลย พีเอฟซีใกล้สิหมดแล้วเนาะ ตัวที่น้องลี่เฮ็ดกาได้ขายออกแล้วเด้อขายออกเสย
ครับ
จริงๆแล้วเทศบาลตำบลวัดธาตุถือว่าเป็นเทศบาลที่เป็นพื้นที่การเกษตรที่
ดอกไม้กินผมสิไปลอยเอง
บ่ได้ขายว่ะบ่มีคนแตะเลย
ปลูกข้าว ได้เยอะที่สุดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ตัวเฮ็ดล่าสุดนี้ได้ค่ายแล้วได้
ครับ
นะคะ
ได้รับรางวัลการบริหารจัดการน้ำ
เออ โอเคทุกคน
ใช่
จังหวัดเลย
เดี๋ยวซีพาพี
เป็นการต่อยอดที่ดีนะคะแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะคะเราจะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของผักปลอดสารพิษด้วย
เอฟซี มาเบิ่งภาพบรรยากาศการลอยกระทงอยู่ทางฝั่งไทยก่อนเนาะ อ่าสำหรับน้องลี่เองจักน้อยจึงสิลอยเด้อ พี เอฟซี
ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการของเราได้แห่
เพราะว่าตอนนี้หันคนหลายแหงเนาะน้องลี่กะ
มาถึงแล้วนะครับ
ยังขายกระทงและกะเฮ็ดกระทงช่วยพี่เอเพิ่นเนาะ
ครบแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆนะคะก็พร้อมแล้วก็จะได้ให้น้องๆเตรียมตัวนะคะสำหรับผู้ที่เข้าประกวดค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศ การลอยกระทงอยู่ทางฝั่งไทยเด้
ตอนนี้เราจะได้แนะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของรอบที่หนึ่งจะเป็นการแนะนำตัวจากสาวงามทุกๆท่านที่ร่วมประกวดนางนพมาศประจำปีสองพันห้าร้อย
อ คนหลายขนาดเลยเนาะ นี่ โอ้อยู่พุ้นสิมี เหือ เนาะ แล้วก็มีกระทง โอ้งามเด้ทุกคน ลอยอยู่บึงเนาะน้ำบ่ได้ไหลแหง
และขออนุญาต
นี่อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศการลอยกระทงเด้
แนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับในการประกวดนางนพมาศประจำปี
อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเทศบาล
งามทุกคน
ตำบลวัดธาตุของเรานะครับและขอเชิญคณะกรรมการ
อยู่ทางด้านนั้นก็จะเป็นอ่าเพิ่นเอิ้นว่าเหือไฟว่าทุกคนน้องลี่บ่แน่ใจเด้อ
ด้านบนเวทีนะครับเพื่อบันทึกภาพนะครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันด้วยนะครับ
พูดเนาะ
ท่านแรกนะครับ ว่าที่ร้อยตรีดรสัมพันธ์แสงกำเนิดครับผู้อำนวยการสำนักบริหารทั่วไปสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่ทุกคนโอ้งามเนาะ การลอยกระทงอยู่ทางฝั่งไทยเด้อค่ะ
ครับท่านเกรียงศักดิ์ถวายชัยประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายครับ
เดี๋ยวจากน้อยเฮาจึงสิมาลอยกันเนาะทุกคน ตอนนี้ขายเบิดแล้ว พี เอฟ ซี ยังเหลือแต่อันเดียวหากะมาเนาะหาเอื้อยหากะเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งสิมีคนซื้อบ่ตัวนี้นะตอนนี้แต่ละร้านก็ทยอยปิดไปแล้วเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วนะมันได้ขายดีแท้ได้ขายดีว่านี่มีคนมาเอาไปแล้ว เหลืออันเดียว
มีมี
โอ้ได้ขายดีขนาด เพิ่นสิเอาสองอัน ว่าได้ขายแล้วทุกคนหากาเอามาวางปีนี้ได้ขายดีแท้ได้ขายดีว่าเลยทุกคนมั้งไหมคนเฮ็ดกะเฮ็ดเนาะ คนเฮ็ดกะเฮ็ดเนาะคนรอกะรอ <laughs> ตอนนี้แต่ละฮานเพิ่นทยอยปิดละทยอยหมดแล้วเนาะ ได้มาแล้วอีกอันหนึ่งไปแล้วจ้า ว้าได้ขายดีขนาดเลยทุกคน นี่เพื่อนมาถามอีกแล้วเนาะ
ตัวเองรอได้ไหม
<laughs> ถ้าสิเอาต้องได้รอเนาะทุกคนเฮ็ดนำบ่ทันแล้วเนาะ แต่ละฮ้านก็คือได้ขายเบิดเลยเด้อของเฮานี่แม่นบ่เหลือจากอันเลยพี่ พี เอฟ ซี เดี๋ยวจักน้อยเฮาจึงสิลงไปลอยเด้อ พี เอฟ ซี เด้อขายกระทงแล้วแล้วจึงสิพากันลงไปลอยกระทงเนาะ มาพี่ พี เอฟ ซี ฮอดทีเฮาแล้วเด้อนี่เด้อ
เดินลูกเด้อ มียุมาแม่
เบิ่งกระทงของแต่ละคนอันนี้กระทงของลุงลี่เฮ็ดเองพี่ พี เอฟ ซี เฮ็ดเองก็เลยต้องได้เอาไปลอยเองเนาะ
อันนี้แม่นั่น่เอาโตที่มันพังหันมาประกอบ
นี
มาหันได้เฮ็ดได้ขายดีแหงเฝ้า
อันนี้ของเมนยู
เฮ็ดเอง
นี่ได้ขายอีกแล้วค่ะป้าดขายดีแท้ขายดีว่ะ
พี่ยิ้มแรกห้าบาทเด้อ
ไป เดี๋ยวเราไปลอยกันเลย พี เอฟ ซี
นี่ก็มีไฟ
เอ๊ะก็ไฟนะเด้เด้เด้
นี่ก็ต่อน้ำเพิ่นก็ได้
ต่อได้อ่ะ โอ้ เพิ่นสิมีบอนต่อให้พร้อมเลยเนาะ เจเดอร์ ไป โอเคทุกคนไปลอยกระทงกันเด้อมาเด้อ ไป
ยืมมาเลย
มัน YouTube มันบ่ไต้
ยืม ไม่เท่าไหร่
กระทงอันแสนสวยที่ทำด้วยตัวเองค่ะ
ตัวงามๆเฮ็ดขายตัวเองเอามาลอยตัว ตัวผังแล้ว
บ่เป็นเด้อไปลอย ป้าผู้สาวมีแต่คนงามๆเด้อมาลอยกระทงนี่นะ
ประทับใจอยู่
นี่นี่ลอยด้านนี้นะมันจึงบ่ได้กลมหลาย โอ้น้ำน้ำบ่ได้คุ้นเนาะน้ำใส
Sorry, sorry, sorry. I take one picture. One picture. Okay, we go, we go, we go.
ไปแล้ว พี พี เอฟ ซี ป้านงามขนาด โอ้เลี้ยวไปเบิ่งพุ่นละงามขนาดเลย พี เอฟ ซี ว้าว แสงไฟ
I sent you.
มาเด้อ พี เอฟ ซี ลอยกระทงนำกันเด้ออยู่หนองคายปีที่สองเนาะครั้งที่สองปีที่สองอยู่ไทยบ่แน่ใจว่าปีหน้าสิบุญฮอดจอดถึงอีกบ่เนาะ พี เอฟ ซี เนาะมาเด้อลอยกระทงขอให้สิ่งบ่ดี ไหลไปนำกระทงนี้เด้อขอให้มีแต่เงิน โอเค bye bye เอาอันนี้มาเฮ็ดก็ดีได้ทุกคนมันจึงบ่เป็นบ่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะเนาะบ่ได้ใส่เหล็กบ่ได้ใส่อันเดอเลย
แล้วก็ลอยดีอีก
เพียง แม่นเพียงแต่เอาน้ำมาแจะใส่กันแล้วก็เป็นรูปเป็นหางคัก
บ้านเดียวไปงามมาเทว่าพุ่นนะ
งามขนาดทุกคนนี่ขนาดว่าเดิกประมาณตีสี่ตีห้าละไดนะทุกคน
คนก็เริ่มเพิกๆละไปเบิ่งหมอลำมาแล้ว
โอเค พี พี เอฟ ซี ตอนนี้กาเดิกเพลงแล้วเนาะลอยกระทงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องลี่กับตาอ้วนกับสิขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี เอฟ ซี เด้อปีนี้ได้มาลอยกระทงอยู่ไทยก็ถือว่าม่วนหลายเนาะ พี เอฟ ซี เนาะทางม่วนทาง ได้เฮ็ดกระทงขายช่วยครอบครัวพี่เอได้เนาะได้เห็นหลายมุมมองในการใช้ชีวิตเนาะ พี เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าคักหลายปีนี้นะเนาะและก็ฝาก พี เอฟ ซี ติดตามคลิปหลายๆคลิปของการมาลอยกระทงอยู่ไทยเทื่อนี้เลยเด้อ พี เอฟ ซี เด้อเป็นกำลังใจให้ต้าอ้วนค่ะเด้อทุกคนเพราะว่าระหว่างที่เฮ็ดกระทงขายให้นะน้องกะนอนเฝ้าเนาะ พี เอฟ ซี บ่งอแงบ่ให้เลยนี่เบิ้งโอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี ฮูบ่ต้าอ้วนฮูขวมขนาดเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ เอฟ ซี เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
ย